สวัสดีค่ะ จอนนี่ลำเพลิน Official สวัสดีค่ะพี่น้อง มาละพี่น้องมาละมื้อนี้
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะเสื้อสวยตัว
เสื้อก็สวยนะคะ คนใส่ก็สวยด้วยล่ะ
คนใส่สวยไปซะล่ะ
มองหันมันจะเย็น
โอ้ยเพิ่นอุตส่าห์ใส่เสื้อมาอวดเด้มื้อนี้นาสวัสดีค่ะ เข้างานแล้วพี่น้องเพิ่นถามหาอยู่ถ่ายคลิปมานะว่าหันพี่น้องเพิ่นก็ถามหาน้องฮักแพงเข้ามาละไป เป็นไงบ้างโอ้ยทำไมใส่เสื้อตัวเดิม
เอาวันนี้หนูใส่แป๊บเดียวนึง
เอออันใส่แป๊บเดียวโอ้ยวันนี้สดใสจังเลย นอนเต็มอิ่มแน่ๆเลย
เต็มอิ่มค่ะนอนสบาย
เมื่อคืนไปกินเนื้อย่างกับแม่ติ๋มโอ้พี่น้อง อันนี้พี่แบ่งกันนะเท่าว่าสิไปกินสุกี้ตีหน่อยก็บ่ได้กิน <laughs>
พี่แบ่งกี่ตัวหนู
ตัวเบิด โอ้ยบ่แม่นดอกพี่น้องเพราะว่าต่างคนก็ต่างฟ้าวเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานเนาะค่ะ
น้อย
ฮะ
พอได้ยินมาสิแม่ก็เลยมัน
ใส่เสื้อพี่น้องเสื้อน้องฮักแพงค่ะ ร้อนไหมร้อนเอาคือว่ามีพัดลมบ่แม่ FC ซื้อพัดลมให้เหรอ หรือ
แม่พัดลมพัดลม
พัดลมเล็กน่ะ
พัดลมไม่ใช้ไฟพี่จอนอยากได้เหรอพี่จอน
ไม่พี่มีอยู่
อยากเปิดปะคะ
มันเป็นจังไหนไปเอามาเบิ่งนะมันคือของเอียบ่เพราะว่า อันของมานาซื้อเอียก็เลยทาย กับอันแบตคือกัน
ของมันอาจจะบาท
ของมานาซื้อสองตัว2,500ตัวเดียวกับแบตก้อนหนึ่งถือว่าแพงนี่แม่ แต่ว่าแบตรุ่นแบตซ้ำหนูเลยเด้ แบตรุ่นนี้มัน900แพงกว่าของเฮาอีกแม่น2,500แม่ตัวนึงกับทำไมตัวนี้มัน1,200ในแบตก้อนหนึ่งก็900เองนะดูเมื่อวานนะ เพิ่นว่า2,500เอาคือสิแพงแท้หนูว่า
สองตัวบ่
แม่นบ่ตัวหนึ่งกับแบตก้อนหนึ่งซื้อแบตอีกเพิ่มอีกก้อนหนึ่ง เป็นไงบ้าง เต็มที่หรือยังวันนี้
เต็มที่ค่ะแต่ว่าร้อนมาก
ฮัก
ร้อนเดี๋ยวค่ะ
เอามันลมดินี่มื้อนี้ถือว่าเย็นกว่าเมื่อวานเด้
เมื่อวาน
นี่ไง เมื่อวานไปไหนมา
เมื่อวาน
เออ
ไปอะไรมาไม่เห็นเลยว่า
ไม่ได้เมื่อวานมาแต่ว่าอยู่หน้าเวที
แต่ไปถ่ายหน้าเวทีเออเห็นว่าเห็นบาอยู่
ทำไมไม่เห็นหลังเวทีเลยอ่ะ
มีสมาชิกมาหา
เมื่อวานเอ้า
มีลูกศิษย์มีเพื่อนมาหา แล้วก็พอเสร็จลำเพลินเสร็จปุ๊บพอโชว์ลำเสร็จปุ๊บก็กลับเลยเพราะว่ามี
ของวีที
ปาร์ตี้
อันแม่ๆเพิ่นว่าบ่เห็นอัน
เอาก็ไม่เห็นไอ้ออส
ดีเลิศไปเป็นอยู่เต้นเลยบ่ซั่น
ไม่ได้ไปไหนก็คือ
อยู่หน้าเวท
มา
ี
อยู่หน้าเวทีแล้วก็มากรุงเทพมันแค่2 วันเนาะแล้วก็วันที่ 1หยุดไอ้วันที่1ไม่ได้ไปงานเพราะว่ามาปาร์ตี้ 2-3 วันเพราะว่าไม่ได้เจอลูกศิษย์เจอเพื่อนประมาณ
จ้า โอ้ยลมเย็น
4-5 เดือนเจอกันในทางเฟซก็เอาให้มันเต็มที่ไปเลย
ค่ะ
มันแค่2 วันเอง วันนี้ก็กลับกรุงเทพแล้วไอ้วันนี้ก็กลับอีสาน
กลับอีสานแล้วค่ะ สิ้นเดือนจะเจอกันไหมวะกรุงเทพสิ้นเดือนมีงานกรุงเทพไหม
ไหนเลย
นี่เด้คันบ่มีคนสร้างแต่หน้าเรียนหาพี่ใบเออเลย แล้ววันหลอกลวงเมคอัพดีขึ้นอย่างนี้เด้ <laughs> หลอกลวงเมคอัพไปแต่งหน้าสวยพี่ใบเอิญมาแต่งหน้าให้ศิลปินเวลาไปถ่าย MV ต่างๆ ก็พี่ใบเอิญเป็นคนไปถ่ายไปแต่งให้ ทุกคน แม้กระทั่งบอสโจแม้กระทั่งอุงอิงพี่ใบเอิญก็ยังแต่ง อันนี้รถใครรถบอสเหรอ
รถลุงแม่
โอ้รถพี่แมน อ๋อพี่แมนเขา
เอาพี่จอนที่ตลาดค่ะ
เรามาซ้อมเพลงตะเวนไง
ไม่มันเป็น ของขายหน้างานพี่เดินไปดูแล้วมันไม่มีอะไรหรอก
ตลาด
ไม่ใช่ตลาดค่ะ
ลุงก็บ่ได้แสดงดอกจ้ามาจับมือกันเลย
อีหลี บหกยุงสาวน้อยทุ่มกว่าทุกงานคันว่าเล่นเร็วคือทุ่มกว่าขึ้นตลอด ฮอนด้าไหมแม่อุ้ยฮอนด้าเหมือนกันแต่คนละตัว
แต่ว่าเบ็ดมันเล็กเลยนะ
แม่ลองปิดมันก่อนดูปิดมันก่อนดูปิดทางอันปิดฟังพุ่นปิดทางมิสวิกนั่นล่ะ
โอ้เย็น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 
ปิดแม่อู้ปรับระดับได้พร้อม
เออ
นี่นะพี่น้องโอ้ยใบพัดพลาสติกพี่น้อง
โอ้มันบ่แม่นอันนี้ก็พลาสติก
พลาสติกพี่น้องมาว่ามันถูกเฉพาะพี่น้องว่ามันถูกอันนี้เป็นใบพัดพลาสติกค่ะ
ที่เฮาสั่งมันเป็นเหล
ไม่เป็นใบพัดเหล็ก็แมนสิเพราะมันถูกพี่น้องอันนี้เป็นใบพัดพลาสติกนะคะ
ก
แล้วก็หนาใหญ่แต่ว่าหนักกว่าแม่โอ้ยอันแบตก็ก้อนน้อยน้อยน้อยคักนี่นี่ โอ้ยแบตก้อนน้อยคักมันเบา
เบามันเบา แต่ว่าก็
แต่ว่ารุ่นเดียวกัน
แต่ว่าก็
หุ่นฮันด้า
พ่อ
พอได้ใส่
พ่อพ่อพ่อทุไทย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 ได้อยู่
แมน ของฮักแพงเหรอแม่
โอ้เย็นอยู่นะ
ของน้องฮักแพง FC ซื้อให้เหรอลูก เพิ่นว่าอยู่ว่าของน้องฮักแพง
ต้องใช้แบตหมด
ของน้องฮักแพงเท่าไหร่นี่แหละจำไม่ได้แต่มันถูกจังเลยสันเด
แบตหมดแล้วนะเนี่ย
แบตก้อนหน่อยได้จากชั่วโมง4หรือ3ประมาณ4แหละรุ่นนี้ ของพี่แต่แบตก้อนนั้นได้10 ชั่วโมงเลยนะแต่หนักมาก
ชาร์จไปละลูก
กินแล้วค่ะ อันไม่คั่วเพิ่นแกงอัน แกงส้มสายบัว
เนี่ย
เพื่อนเห็นมายงฉีดซื้อร้านใดนั่นนะ
ตลาดอตก
โอ้ตรงข้ามมีตลาดอตก
กิน
โอ้แบบอันนี้เท่าไหร่แบบเนี้ยสำเร็จเนี่ย
ร้อย
ร้อยเลยบอก
เอามือหยิบเลยไม่เป็นไรอันนี้เอาเปรี้ยวหน่อย
ขอชิมนะคะ
เปรี้ยวมากเลยเหรอ
มันส้มมาก
โอ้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 ขอคือสั่นแถพี่น้อง
อืม
ลองชิมก่อน
ก็ประมาณนี้แหละ เปรี้ยวนะ
เปรี้ยวจะว่าเปรี้ยว
นาน มันบูดหรือเปล่าพี่ก็ซื้อมาให้
อืม ปกติถ้าแบบปอกแล้วมันจะหวาน ถือว่าเปรี้ยวนะเนี่ย
มันบูดค่ะ
บะบูดมันสมมันเป็นรสชาตินี่ ไม่ปกติมันจะเปรี้ยวเปรี้ยวแค่เปียกไงพี่ แล้วเวลาแกะออกมามันจะหวานมาก เออแกะแบบพร้อมกิน
อีหลีแม่ฮ้อน
โอ้ยวันนี้จะมี เข็มกัด
ไอ้เข็มกัดอยู่ไหน
เข็มกัดมาหรือยังคะ
พี่จันเลยสวัสดีค่ะ
<laughs>
สวัสดีค่ะสวัสดี
สวัสดีค่ะโอ้ยมีแฟนคลับหน้างานมาถามหาน้องฮักแพงแล้วนะน้องฮักแพงมาหรือยัง2-3 คนนี่แหละ ยังไม่เข้ามาค่ะเบิ่นว่า
แป๊บนึง แป๊บนึง สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่องนี้เล่ประเสริฐศรี
มาละพี่น้อง
สวัสดีนะคะ สวัสดี
หลายๆช่องพี่น้อง
เห็นเลย
เมื่อนี้บ่อนบ่ใส่ป้ายเพราะโอ๊ยไปอยู่ฟังพูดมาว่านเอาล้มเข่าพี่น้อง
เออ ไม่ใช่เดี๋ยว
นี่ลมมันเข้าฟังนี่ค่ะพี่น้องลมมากกับสิน้องก็จะได้ยินนำ
โทรหาเอ้ยเดี๋ยวไปหาไปคุยแม่แหม่มเห็น
อายุโลก็สิบ่มาอยู่บอกมือวันที่5แม่แมน
หาเลยจ้ะวันที่5
เพราะว่านางน้องปิดโรงเรียนแล้วน้องก็มา standby เหมือนเดิมพี่น้อง
น้องเริ่มวันที่5
ครูเบาหน่อยครูเบาหน่อยไปจ้า
เพราะว่ามันไกลบ้าน
แมนค่ะวันที่5เลยดิโกสุมพิสัย
สวัสดีจ้าสวัสดีจ้าสวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะสวัสดีช่องพี่เข็มกมลชัยนะคะ
ไหนนะครับคือว่า
ทักทายพี่น้อง
มากรุงเทพทั้งทีก็พี่เอาขอปล่อยผีนะครับปล่อยผี2วันถามว่าคุยกันตลอดไหมอะ
คุย
คุยกันตลอดไหมเราอะคุยกันตลอดส่งข้อความมาตลอด
แม่แม่เพิ่นว่าแม่นนั่นละบ่
อย่างคือจุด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 โอ๊ยมาครามหันเอาไว้เอาไหมเอาไว้เอาไว้
เอา
เอา
สวัสดีหน่อย
พ่อบดี
ได้หยังที่หยังพี่แบงค์ขึ้นมา
เห็นเดือนรถเนี่ยพ่อสวัสดีพ่อพ่อสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เอานี่
เสียโลโก้เสียโลโก้
มาละพี่น้อง มาละพุ่นอ้ายเพิ่นได้อะไรมานานาได้อะไรมานานาไอหยังน่ะสีชมพูนานาคือนานาคือเป็นอีหยังนั่นนาของแบมหรอแบมอะไรน่ะสีชมพูทำไมสวยจังเลย ชุดใหม่หรอเออ มันคืออะไรเช็ดชู่โอ้กองลังเท่าไหร่นี่ลังเท่าไหร่แม่เราซื้อมาให้เด้โอ้บอมีหลายมีหลายซื้อไว้หลายอยู่ขอบพระคุณมากนะคะคือน่ารักแท้มาละพี่น้อง
เดี๋ยวเอาของไปเก็บก็ได้พี่จอน
โอเคโอเคโอเค
หาพี่จอนอยู่
โอเคค่ะ
อย่างคือแต่ถือ
โมโหมากเมื่อวานนัดไม่มีนัดไม่เป็นนัดนะคะอุ้ยโทษค่ะ
ไม่ไป
เสียงดังจังน้อยพี่น้อง
จะไปบ้างไงแหละ
ใช่ไหม
เอาว่าแม่ของพ่อเดี๋ยวลูก
พ่อแล้วบ่ค่ะ
เอามูเข้ามาเอิ่นพ่อจริง
ไปพี่น้องค่ะคลิปนี้กับบ๊อบมี่ยังไรค่ะทักทายน้องฮักแพนน้องฮักแพนเข้าหลังเวทีแล้วนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะพี่น้องสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะบ๊ายบายเจอกันช่วงลำเรื่องนะคะ แต่งหน้าค่ะพี่น้อง